สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งรัตน์ ภิรมย์สนธิ์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจเฟอร์นิเจอร์ไม้พาเลทค่ะ สินค้าที่เราทำก็มีหลากหลาย ก็แต่ก่อนเป็นไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ปีกว่าๆค่ะ พอมีความรู้มั่งก็มาหัดมาทำเองค่ะ พอเป็นมั่งก็รวมเพื่อนๆ เป็นแม่บ้านที่ว่างจากงานทำนาทำสวนทำไร่ค่ะ ตั้งกลุ่มกันก็เริ่มไปจดทะเบียนวิสาหกิจ จดทะเบียนโอท็อป คือค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆค่ะ ทีละขั้นตอน ก็แรกเริ่มก็ขายตามตลาดนัดก่อนเลย ยังไม่รู้จะไปทางไหนขายตลาดนัด แล้วก็หน่วยงานราชการก็มาช่วยก็ไปขายทางตลาดอำเภอ ตลาดจังหวัด คือจะกว้างไปเรื่อยๆค่ะ มาเงียบช่วงเศรษฐกิจไม่ดีโควิดเนี่ยแหละค่ะ น่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่จะพอช่วยได้ไปนิดๆหน่อยๆ ก็มีความรู้สึกดีๆมากเลยค่ะ ที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยแนะนำการขาย แนะนำการผลิต แนะนำการเข้าเดือยทำเดือย ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ๆที่ทันสมัย ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีความแข็งแรงคงทนมากขึ้น และติดท้องตลาดมากขึ้น ทันสมัยขึ้น ก็ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มาช่วยมาเป็นพี่เลี้ยงให้อะค่ะ ความตั้งใจของกลุ่มวิสาหกิจเราก็คือจะผลิตสินค้าให้ดีให้ได้มาตรฐานให้ติดอันดับห้าดาวอะค่ะ ขายในประเทศขายต่างประเทศได้ค่ะ